สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้ก็จะมากินอาหารเช้าจ้ะ อาหารเช้าเหมือนเดิมจ้ะ อาหารเช้าเหมือนเดิมก็มีเรื่องให้ต้องกลุ้มใจแล้วจ้า มีเรื่องให้คือไม่กลุ้มใจหรอก มีเรื่องให้ต้องเป็นห่วงอีกแล้วจ้า มีเรื่องให้ต้องเป็นห่วงเรื่องอะไร อ่า เรื่องแม่ย่าจ้ะ แม่ย่าไม่สบาย แม่ย่าไม่สบาย ลื่นหกล้มในห้องน้ำ ทีนี้ก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ไปโรงพยาบาล เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ด่วนก็ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ ไปโรงพยาบาล ทีนี้ก็ ผ่าตัดเมื่อวานนี้ กระดูกร้าว กระดูกร้าว กระดูกสะโพกแกหกล้ม หกล้ม หกล้มในห้องน้ำ เพิ่งผ่าตัดไปมาเมื่อวานเช้านี้ ผ่าตัดไปก็แกก็ แกไปห้องน้ำกลางคืนไง ที่จริงแล้วมีคนดูแล มีคนดูแล แต่ว่าแก แก แกแก่แล้ว แกแปดสิบ ปีนี้แกอายุแปดสิบแปดอะนะ แกพอเดินได้แต่ช้าๆ แกพอเดินได้แต่กลางคืนไง แกไปห้องน้ำ ทีนี้ไอ้ ไอ้คน คนใช้ก็หลับไปใช่ไหมล่ะ แกก็ไม่ได้ปลุกคนใช้ ทีนี้แกก็ไปของแกเอง ไม่รู้เปิดไฟหรือเปล่าไม่รู้นะ มัน ทีนี้แกไม่ระวัง แกก็ลื่นล้ม แกก็ลื่นล้มไง ลื่นล้มตรงสะโพก สะโพกกระดูกร้าว <coughs> กระดูกสะโพกร้าว กระ กระดูกสะโพกร้าวหักนั่นแหละ ทีนี้แกก็ต้องไป ทีนี้ไป ที่แก ที่แกอยู่อ่ะ มันมีโรงพยาบาล แต่ว่ามันมีโรงพยาบาลแบบ รัฐบาลแบบไม่ทันสมัย โรงพยาบาลแบบไม่ทันสมัยไง ทีนี้ก็ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง มันเป็นอะไรที่ด่วนไง ก็ผ่าตัดเมื่อวานนี้ ไม่เป็นไรจ้ะ ผ่าตัด เพิ่งจ้างไม่มีคนดูแลแกก็เพิ่งจ้างคนใช้ให้ได้ไม่ถึงเดือนนะอยู่ เนี่ยเดือนนี้จะถึงแค่เดือนหนึ่งน่ะ ประมาณเนี้ยเดือนหนึ่งละ เดือนหนึ่งพอดีแหละ เพราะว่าแม่ย่ามีคน อ่าลูกหลานก็ทำงานหมดใช่ไหมล่ะทีนี้แกอยู่บ้านคนเดียวแกอายุเยอะแกแก่แล้ว กลัวแกแบบว่าทำอะไรกินไงแกก็เป็นห่วงแกเวลาเปิดไฟเปิดอะไรเงี้ยเวลาแกวูบไปอ่ะกลัวแกจะวูบเวลา หุงต้มอะไรกินนี่ไงแล้วเวลาเข้าห้องน้ำลื่นหรือว่าอะไรหกล้มอะไรนี่ไง ก็เลยไปเช่าบ้านให้อยู่เช่าบ้านให้อยู่แล้วก็จ้างคนใช้ให้ให้ดูแลให้ทำกับข้าว ให้ดูแลแกนั่นแหละ <coughs> เพิ่งย้ายไปอยู่ก็ได้แค่เดือนนึงก็หกล้มแล้ว เห็นไหมล่ะ หกล้มแล้วทีนี้ก็ต้องมาผ่าตัด แก่แล้วแกเดิน แกพอเดินได้แต่ ต้องพยุงแกต้องแกเดินแบบช้าๆนะคนแก่นะนะ กระดูกไม่ค่อยดีแล้วเพราะว่าแก่แก่มากแล้วอะนะ ทีนี้แกเข้าโรงพยาบาลลูกหลานก็ไปเยี่ยมไม่ได้จ้ะเพราะว่าโควิด โควิดเขาไม่ให้ญาติเยี่ยมจ้ะ ไม่มีใครไปเยี่ยมสักคนหรอกแกก็นอนโรงพยาบาลนั่นแหละ ก็มีโทรศัพท์หาอะไรเงี้ยลูกหลานก็โทรศัพท์ถามที่ เพราะว่าเขาโรงพยาบาลเขาไม่ให้ไปเยี่ยมจ้ะเขาไม่ให้ไปเยี่ยม มันติดโควิด คงต้องอยู่โรงพยาบาลอีกหลายวันนะเพิ่งผ่าตัดเมื่อวานนี้ใช่ไหมล่ะคงจะอยู่ประมาณ สี่ห้าวันนั่นแหละคิดว่านะ สี่ห้าวันก็ คงจะออกโรงพยาบาลแล้วล่ะ ทีนี้ลูกหลานก็ เป็นห่วงเป็นห่วงแก ก็แก่ๆแล้วอะเนาะทีนี้ลูกหลานก็ต้องทำงานทำอะไรน่ะใช่ไหมล่ะ ไม่มีคนว่างสักคนน่ะ <coughs> เอ้ย อยู่ที่ฮ่องกงนะพอแก่ตัวไปก็อย่างนั้นแหละจ้ะเพราะว่าลูกหลานทำงานหมดไม่มีใครว่าง พอเราแก่ไปเนี่ยเขาต้องจ้างคนมาดูแลเขาต้องจ้างคนต้องมีคนเฝ้า ต้องมีคนแบบว่าดูแลต้องมีคนมีมีใครอยู่ด้วยไม่งั้นมันจะ มันจะมีมันจะเขาเป็นห่วงอะนะคืออาจจะหกล้มเพราะว่าแก่มากแล้วนะช่วยตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ไม่ค่อยมีแรงกระดูกไม่แข็งแรงไม่ใช่อะไรหรอก แต่ต่อไปอนาคตเราเนี่ย ก็ต้องอาจจะเป็นแบบนั้นนะนะ <laughs> เพราะว่าเราพอเราแก่มากๆเข้าเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เงี้ย นะลูกก็ต้องจ้างคนมาดูแลเรา ใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นก็เข้าโรงพยาบาล ไม่งั้นก็ไปอยู่เอ่อสถาน เอ่อเลี้ยงรับเลี้ยงคนแก่ สถาน รับเลี้ยงคนแก่อันนั้นก็ต้องเสียเงินนะเสียเงินทุกเดือนทุกเดือนได้ละเพราะว่าที่ฮ่องกงถ้าเกิดว่าลูกหลานคือแก่มากแล้วลูกหลานไม่มีใครดูแลไม่ได้เขาก็ไปสมัคร เขาไปสมัครให้พ่อให้แม่เขาเนี่ยเข้าโรงพยาบาลคนแก่ เข้าโรงพยาบาลคนแก่นะ โรงพยาบาลคนชรา ก็ที่นั่นเขามีหมอมีพยาบาลดูแลนะเขาก็ดีนะก็จ่ายเงิน ก็จ่ายเงินไปทุกเดือนทุกเดือนนะนะเพราะว่าลูกหลาน ไม่มีใครออกคนเดียวหรอกเขาก็ช่วยช่วยกันออกเนาะพี่ๆน้องๆกันอ่ะไม่มีใครเขานั่นกันหรอกคนฮ่องกงอ่ะนะไม่เหมือนคนไทยอ่ะนะ ถ้าคนฮ่องถ้าคนไทยนะก็จะเกี่ยงกันนะนะมึงออกสิกูออกสิอะไรเงี้ย ถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะนะเขานิสัยเขาไม่ไม่เหมือนคนไทยอ่ะนะ คนฮ่องกงนะเขาเขาจะช่วยช่วยกันออกจากพี่ๆน้องๆเขา ส่วนนี้ส่วนนี้เขาดีนะ ในส่วนนี้ไม่ว่าไม่ว่าจะกินงานเลี้ยงไม่ว่าจะกินงานเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่งานสังสรรค์อะไรก็ได้แล้วแต่งานรวมญาติเนี่ย เขาจะช่วยกันออกจากคนคนฮ่องกงอ่ะนะเขาจะเป็นนิสัยแบบนี้ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะช่วยช่วยกันออกเขาไม่เหมือนคนไทยด้วยล่ะคนไทยมันจะพูดมากมันจะ เอ้ยไม่มีเงินไม่ออกหรอกเออมึงออกสิอย่างนั้นก็จะเกี่ยงกันใช่ไหมล่ะสำหรับคนไทยอ่ะนะ เพราะว่าเราเป็นคนไทยเราก็รู้อยู่ใช่ไหมเราเราจริงๆแล้ว เราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอย่างสมมติว่าแม่เราไม่สบายเนี่ยค่ารักษาค่าอะไรก็แล้วแต่นะเราเป็นคนออกคนเดียวหมด แทนที่ว่า พี่น้องกันนะช่วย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 กันออกคนละคนละเท่าๆกัน มันไม่อย่างนั้นนะมีเกี่ยงกัน เอ้ยกูไม่มีกูไม่มีกูไม่มีเงินพูดแต่คำเนี้ย คนไทยอะนะพี่น้องกันเนี่ยนะ <coughs> เราอย่าเห็นแก่ตัวใช่ไหมล่ะแม่แม่ใครๆก็มีส่วนนะแม่ล่ะแม่ ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต้องมาออกเท่าๆกันไม่ต้องมาเกี่ยงกันใช่ไหมล่ะ พูดถึงมีประสบการณ์นะนะถึงจะพูดเนี่ยนะ <laughs> เพราะว่าตอนที่แม่ป่วยเราก็ออกคนเดียวหมดใช่ไหมล่ะไม่มีใครเขาออกมีแต่คนบอกไม่มีเงินไม่มีเงิน สองสามคนก็บอกไม่มีเงินไม่มีเงิน เราก็ต้องมาออกคนเดียวจ้ะพี่น้อง มันเป็นแบบนี้ พูดถึงญาติที่เมืองไทยก็ยุ่งยากเหมือนกันนะนะทำให้ เอ้ยไม่รู้ยังไงนะ ไม่เหมือนคนฮ่องกงเขาคนฮ่องกงเขาเขาดีเวลาเขามีอะไรขึ้นมาเนี่ย เขาจะช่วยช่วยกันจ้ะพี่น้อง เขาไม่มีการเกี่ยงกันหรือว่าเห็นแก่ตัวนะก็ไม่มีนะนิสัยเขาอะนะ นิสัยคนฮ่องกงเนี่ยมัน ยิงยิงก็จริง จะยิงก็จริงอะนะ ยิงก็จริง แต่ว่าเขาในส่วนนี้เขาดีนะในส่วนนี้เขาเป็นคนเขาเป็นคนที่ดีนะคนฮ่องกงเนี่ยนะ <coughs> เพราะว่าจีนฮ่องกงเนี่ยมันเป็นจีนที่ยิง <laughs> เป็นจีนที่ยิง วันนี้ก็จะมาพูดคุยเรื่องแม่ย่าแค่นี้แล้วค่ะ เราจะมากินอาหารเช้าตอนนี้ทำงานไปด้วย ทำงานไปด้วยแล้วทีนี้ก็ มาทำคลิปเนี่ยกินอาหารเช้า ทำงานซักผ้าไปด้วยทำมานู่นนี่ล้างนู่นล้าง ล้างหม้อล้างไห มาทำคลิป เพราะว่าวันนี้ วันนี้กับพรุ่งนี้สามีไปกินเลี้ยงจ้ะสามีไปกินเลี้ยง ตอนเย็นก็อาจจะไม่ได้ทำกับข้าวนะตอนเย็นไม่ได้ทำให้สามีกินแต่ว่าตัวเองกับลูกนะกินจ้ะ ก็ต้องมีกับข้าว แค่นี้ละจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า